สวัสดีครับผมแท็บ หนึ่งร้อยสี่สิบ G นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชม แม็คโคร Hitachi ZX สองร้อยห้า G นะครับ อ่าโค่นต้นไม้นะฮะโค่นต้นไม้แนวต้นไม้ต้นคูนนะครับผมโหน่าเสียดายมากครับกว่าจะปลูกได้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะ ติดแนวถนนเรานะครับผม ติดแนวถนนต้องเอาออกให้หมดเลยนะ ต้องรื้อออกให้หมดครับผม ใช่หมดเลยนะ ที่กากบาทไว้นะ แต่แถวนี้ไม่เป็นไรครับแถวนี้ไม่ติดฮะแถวนี้ไม่ติดได้ได้นะครับผม ถึงต้นนี้นะครับ ถึงต้นนี้นะนี่กากบาทไว้นะครับผม กากบาทไว้เอาออกหมดเลยครับออกหลายต้นเลยนะ ยาว นั่นแหละครับผมยาวมาจาก ด้านหลังนู่นนะครับติดนะไอ้ที่เอาลงเอาลงหลายต้นแล้วครับผม สิบกว่าต้นแล้วนะต้นคูนทั้งนั้นนะครับผม ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคนแก่ชอบเอาไป เคี้ยวหมากนะครับ เอาไปทำไปสับแล้วก็ไปเคี้ยวหมากเนาะ ทุกวันนี้คงไม่มีแล้วเนาะครับเนาะ ต้นคูนครับโอ้ยอย่างสวยเลยกว่าจะได้ต้นใหญ่ขนาดนี้นะเสียดายมากนะ น่าเสียดายจริงๆครับ กว่าจะได้ต้นใหญ่นะครับผมไม่ธรรมดานะ ใช้เวลาหลายปีอยู่นะฮะ แล้วออกให้หมดนะ ไอ้ตรงนี้รอยรถเกียร์นะรอยรถเกียร์ตีออกนะครับซอฟนะ ซอฟเปียกครับผม เราจะเอาวัสดุใหม่มาเสริมนะ เดี๋ยวเคลียร์ออกหมดนะครับ พอแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาต้นนี้ครับ เดี๋ยวมาต้นนี้ต่อนะเนี่ย สิบสาม ยี่สิบ อีกเหลืออีกเหลืออีกสามต้นนะ พออีกสามต้นครับเหลืออีกสามต้นนะ ติดแนวถนนนะครับผมก็ถนนเก่าอาจจะแคบถนนใหม่อาจจะขยายออกอีกนะ ต้อง มันติดเสาไฟติดสายไฟด้วยนะครับต้องค่อยๆลิกิ่งออกนะ ค่อยๆลิออกแต่ทีละกิ่งทีละกิ่งนะครับผมเพราะว่าสายไฟสายเคเบิลเต็มเลยนะ ต้องใช้ความชำนาญนะผมต้องคนขับต้องชำนาญนะ สกิดนิดเดียวครับ ไม่โคสกิดนิดเดียวฮะ โอ้แรงมากครับแรงมหาศาลนะ ยอดนะมนุษย์เราสุดยอดเลยครับ อันนี้ก็ วัสดุเรานะ วัสดุ มาลงเสริมนะครับผมเสริมหัวหลักก็ เป็นลูกรังนะครับ เราได้เสริมไปหมดแล้วก็เดี๋ยวจะรื้อมิกครับผม ตักมาจากจุดโน้นนะ ตักมาจากตรงข้ามนะครับ ตักมาจากตรงข้ามฝั่งโน้นนะครับผม อยู่ใกล้กันครับแค่ข้ามอ้อมมานะอ้อมใต้สะพานมานี่ครับ ท้องฟ้าก็เหมือนฝนจะตกนะวันนี้ เรามาดูต่อ มาดูยักษ์ใหญ่ฉีกต้นไม้ฮะ ติดสายเคเบิลนะครับมันมีสายเคเบิลเส้นหนึ่งอยู่นะ อยู่ด้านบน ค่อยเลาะกิ่งออกอีกนะ อ่ามีสายเคเบิลอยู่เส้นหนึ่งอ่าออกแล้วครับออกแล้วออกแล้ว อ่าเรียบร้อย เกาะสายไฟฮะ <laughs> เรียบร้อยครับ ต้องใช้ความชำนาญนะคนขับต้องชำนาญนะครับผม ไม่ชำนาญเลยไปเกาะกิ่งไม้เขาไปเกาะสายไฟเขาขาดหมดนะครับ ต้องใช้ความชำนาญพอตัวครับ เหมือนฝนตกไหมพี่นัท เดี๋ยวลืมอีก อ่าเดี๋ยวเราก็มาค่อยมาซอยเอาสักยี่สิบเซนพอ ซอยไหมหรือไม่ซอยแล้วแต่
ก็ ซอยสักหน่อยก็ได้ซอยแล้วก็เออซอยแล้วก็ปูเลย
ยี่สิบเซนเนาะ ครับ ครับ
สักยี่สิบเซนพอข้างหน้าก็พอแล้ว
มันจะไม่แน่นเลยมันเพราะเราปูหนาเกิน
พอให้มันคุมหน้ามันหน่อยนั่นแหละ
ครับ ครับ
ไล่นู้นเต็มแล้วไล่
ครับ
ไว้นั่นเดียว
เดี๋ยวผมจะเอาไอ้เปียกขึ้นมาไว้ข้างบนเดี๋ยวจะเอาของเอาเอาใหม่แต่เราจะตีผสมกันเอา เปียก อยู่ต้นนี้ใช่ไหมกากบาทต้นสุดท้ายนี่ใช่ไหม อีกสองต้น สองต้นนะครับ อ๋อเริ่มบุกเข้าไปหากันนะ
ขยายมาสี่เลนไง
อ๋อ
สี่เลนเลนขยายไง
ครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันอยู่ฝั่งโน้นนะครับตักลูกรังนะครับ อีกคันตักลูกรังอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม ตักลูกรังเอามาลงแปลงนี้นะครับแปลงที่ผมทำอยู่นี่นะฮะ อันนี้ทำใหม่ทั้งนั้นนะครับเนี่ยอันนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับผมเสร็จแล้ว เหลือเส้นนี้เส้นเดียวครับเหลืออีกแค่ เหลือแค่ห้าร้อยกว่าเมตรครับเหลือห้าร้อยกว่าเมตรก็จบหมดแล้วครับผมงานถนนไม่มีแล้วครับทีนี้มีแต่งาน ตกแต่งต้นมงต้นไม้นะครับ บ้า บ้าบ้า ลูกลังนะ ลูกลังเราก็หน้าหน่อยหน้าหน่อย ลูกลังไม่ได้เกรดพรีเมียมเท่าไหร่นะเกรดถือว่าใช้ได้ครับผมไม่ไม่ถึงกับว่าดีนะ ถือว่า ตามค่างานเขานะค่างานมาแค่ไหนก็เข้าแค่นั้นนะ เดี๋ยวดูต้นแมคโครต่อฮะแมคโครล้มต้นไม้ต่อ เกียร์ออกครับเกียร์ออกเยอะเลยครับ เสียดายมากครับผม ถ้าใครอยู่ใกล้นะที่เอาไปเผาถ่านไม้ต้นคูณผมว่าเผาถ่านน่าจะดีอยู่นะ เผาถ่านน่าจะสวยนะผมว่าน่าจะ แข็งดีครับ นะต้องค่อยๆสะกิดอ่อนนะครับผม เพราะว่ามันเป็นสายไฟฮะ ติดอยู่กิ่งนึงอะ อ่าหลุดไหมหลุดไหม นิดเดียว เรียบร้อย เดี๋ยวไปชมแมคโครตักดินกันต่อครับ วิ่งสามคันนะสิบล้อวิ่งสามคันครับ สิบล้อวิ่งสามคัน โอ้ยอดครับ รถใหญ่ค่อนข้างเยอะครับผม รถวิ่งสัญจรค่อนข้างเยอะ โลเคียวนะครับ เหลือต้นเดียวครับต้นนี้ ผู้โชคดีคือต้นนี้ครับ <laughs> คือต้นเดียวเหลืออีกต้นเดียว ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมแท็บ ร้อยสี่สิบ G ด้วยนะครับ สวัสดีครับ